มาแล้วค่ะ วันนี้ได้รับเสิร์ฟเมนูพิเศษนะคะ ก็คือ แกงคั่วหอยแมลงภู่ หอยแมลงภู่สดจากฟาร์มสมุทรสาคร บวกด้วยผักที่มาจากข้างรั้วนะคะ
สบายดีพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮามื้อนี้มากินข้าวเที่ยงนำกันเด้อจ้า กินข้าวเที่ยงเป็นแกงคั่วหอยแมลงภู่เนาะจ้ามื้อนี้พี่น้องบ้านเฮามากินนำกันแซ่บๆเด้อมื้อนี้ใส่ชะอมใส่ใบชะพลูของแซ่บๆบ้านเฮาทั้งนั้นเลยนะแต่ว่าบ้านเฮาเวลาเขาเจ้าแกงเขาเจ้าบ่ได้ใส่กะทิเนาะแต่ว่าคนไทยเขาเจ้าสิใส่กะทิเด้พี่น้อง
ตอนนี้เรากินแกงคั่วหอยขมกันก่อนค่ะ
อะไรยัง ค่ะ
ไม่ใช่หอยขมหอยแมลงภู่
เพราะ
<laughs> มาจากสมุทรสาคร
ไม่เรียกว่าลอกเลียนแบบเมนูนั้นมา
ใช่ ปกติมันต้องหอยขมใช่ไหม เราอยู่กรุงเทพเราจะเอาหอยขมมาจากไหน
ก็ต้องเป็นหอยแมลงภู่นี่ล่ะ
ใช่ อันนี้หอยแมลงภู่ไทยดีนะ ไม่เอาหอยแมลงภู่นิวซีแลนด์น่ะ
โอ้ยจะกลายเป็นเมนูไฮโซไปเลยนะ
แต่ก็ไม่แน่นะ ใช่ ถ้าน้องชิมดูแล้วน้องโอเค น้องก็ไปเอาหอยแมลงภู่นิวซีแลนด์มาแกง
นี่นะคะอืม
ก็ค่ะชุบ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 อย่างนี้น้องจะกินทั้งนี่เหรอ
อายาคะ
ทั้งหน้ากากเหรอ
ก็เขิน
นี่หัวเน่งยังไม่เหินเลยเนี่ย
เขินไง อ่าโอเคโอเคโอ้ยแต่กล้องทำคนสวยจัง
ใช่ อีกหน่อยเราจะอินเสิร์ตฟาริเข้าไปนะ
อินเสิร์ตเลยนะ
ดูร่องแก้มพี่ ดูร่องแก้มพี่ เริ่มตื้นขึ้นมาแล้วนิดนึงนะ เพิ่งกินไป 3-4 วันเอง
เพราะอะไรอ่ะ อ้าวจริงเหรอ
จริง หอยแมลงภู่ใช่ไหม หอยแมลงภู่ทำมาสะอาดเรียบร้อยแล้ว เราจะทำแกงคั่วหอยแมลงภู่นะคะ เอาแบบคล้ายๆแกงคั่วหอยขม ไปเก็บผักแคก่อน อันนี้น้อยไปเราต้องเก็บเพิ่ม อุ๊ยเจ๋ยผักชีผักชีฝนตก ฝนตกผักยางผักงามให้มันแตกยอดมาใหม่ ชะพลู แอนชะอม หอยแมลงภู่แช่แข็ง เผื่อคนที่อยู่เมืองนอกเมืองนานะคะ ใช้หอยแมลงภู่นิวซีแลนด์ไปเลย ล้างเกลือไปน้อยนึง จะได้ดับคาว RSV คือโรคทางเดินหายใจของเด็ก มันรุนแรงแล้วก็อันตราย ลงปอด เด็กเล็กเป็น ใบชะพลูแล้วก็ใบชะอม สองชะ พริกแกง ยังไม่ต้องใส่หลาย พริกแกงแล้วก็กะทิก่อน รอกะทิแตกมันก่อนนะคะ เราจะใส่หอยแมลงภู่เข้าไป พริกเผ็ดนิดหน่อยเดียว ใส่ไปอีกหน่อยนึง โอ้ เป็นตาแซ่บอยู่เด้นี่ มาชิมดูเบิงดิ เอาซ้อนมาชิมดิ คุณสุภาพร จะได้บอกหมู่ที่อยู่เมียงนอก โอ้โห หอย จะอินเสิร์ตฟาริเข้าไปนะ
อินเสิร์ตเลยนะ
ดู ร่องแก้มพี่ดูร่องแก้มพี่เริ่มตื้นขึ้นมาแล้วนิดนึงนะเพิ่งกินไป 3-4 วันเอง
เพราะอะไรอ่ะ อ้าวจริงเหรอ
จริง เนี่ย
อ๋อที่พี่นุ้ย
ใช่ที่พี่จะชวนอางไปอ่ะวันนั้นอ่ะ
อ๋อ
เขาคนที่เป็นแขกอ่ะเขาให้มาลองชิมฟรี
เออ แล้วมันรสชาติมันยังไงที่มันมีแบบกลิ่นคอลลาเจนเหม็นคาวอะไรอย่างเงี้ย
นิดนึงนิดนึง
เป็นแบบเพราะว่าก็เลยแบบ
ตอนแรกก็ถ่ายรูปดูตรงเนี้ย
ตื้นขึ้น
มันเป็นร่องลึกก่อนหน้านี้
เขาเรียกว่าอะไรวะหนวดแมว
เออร่องน้ำหมาก
หนวดแมวล่องธรรมา
เดี๋ยวลองดูอีกประมาณอาทิตย์หนึ่ง
แล้วมา
แล้วเดี๋ยวมา
แนะนำน้องอีกทีนะคะ
ใช่เดี๋ยวจะมาแนะนำน้องตอนนี้เรากินแกงคั่วหอยขมกันก่อนค่ะ
ไปยัง ค่ะ
ไม่ใช่หอยขมหอยแมลงภู่
เพราะ
<laughs> มาจากสมุทรสาคร
ไม่เรียกว่าลอกเลียนแบบเมนูนั้นมา
ใช่ปกติมันต้องหอยขมใช่ไหมเราอยู่กรุงเทพเราจะเอาหอยขมมาจากไหน
ก็ต้องเป็นหอยแมลงภู่นี่ล่ะ
ละ ใช่ อันนี้หอยแมลงภู่ไทยดีนะไม่เอาหอยแมลงภู่นิวซีแลนด์น่ะ
โอ้ยจะกลายเป็นเมนูไฮโซไปเลยนะ
แต่ก็ไม่แน่นะ ใช่ ถ้าน้องชิมดูแล้วน้องโอเคน้องก็ไปเอาหอยแมลงภู่นิวซีแลนด์มาแกง
แหละ นี่นะคะอืม ใส่ผักอะไรบ้างนะคะพี่นุ้ย ชะอมปะ
ไม่ชอบอมกับชะพู
อ๋อเหรอ
อืม
สองอย่างเองเหรอ
ค่ะ พริกแกง
ก็ได้
พริกแกงจริงพริกแกงทั่วไปได้พริกแกงแกงเผ็ดได้เลยแต่อันนี้ใช้พริกแกงที่แม่ตำมาให้
โอ้
อืม
ย
ถ้าอังจะเอาลองเอาไปทำไปตักพริกแกงไปได้
อืม
พอไหวไหม
ได้เลย เพราะว่า รสชาติอะไรอ่ะมันได้เลยแค่ เราแค่อาจจะคุ้นชินกับหอยขมอืม
ผักขม
อืม
ผ่านเมนูนี้ผ่าน
ผ่านค่ะโอ้
แล้วหอยแมลงภู่อ่ะที่เจ๊เอามาก็คือเขาตัดหนวด
อืม
ดึงไส้ออกหมดแล้วเรากินโดยที่ไม่ต้องกังวล
อืม
อืม ว่าเราจะเจอแบบ
ใช่เพราะว่า
หนวดหนวดมัน
ปกติกินอ่ะมันจะมีแบบเหมือนเป็นขนขนป่ะคะ
อืม
เนาะเราต้องแบบมาดึงเอง
วันนี้คือเขาดึงมาให้หมดแล้ว โอเคเลย
เอาว่าอร่อยเลยอ๋อ
อืม
อ่ะพริกแกงอยากได้พริกแกงเลยอ่ะ
เอาไป
เอาไปทำเองได้ปะ
ได้
แล้วผักอังต้องใช้สูตรตามนี้เลยหรือว่าอังไปอะไรใส่อย่างอื่นได้
ผักเหรอคะ
ใช่
ส่วนใหญ่ที่อันนี้เท่าที่เห็นนะ เวลาเขาแกงเขาก็ใส่แค่ชะอมกับชะพลู
อืม อืมอืมอืม
อย่างถ้าน้องใส่ผักอื่นไปมันจะเป็นแกงแค
มันจะไม่ได้แกงคั่ว
มันจะเป็นแกงแคที่ใส่กะทิอืมไม่ใช่ แต่ไม่ใช่แกงคั่ว
อร่อยมากเลยค่ะ นี่นะ
เดี๋ยวต้องรอผู้สาวเล่ามาให้
ใช
เพิ่น่รีวิวเอง สบายดีจ้าอยู่หลังบ้าน
ผู้สาวลาว ผู้สาวลาวต้องมากล่าวปิดคลิปต้องขอบคุณ
มาเปิดคลิปแล้วก็ปิดคลิป
อืมต้อง
ส่วนเราอ่ะ เป็นผู้ทำแล้วก็
เป็นผู้ชิม
ผู้ชิมนะคะ เดี๋ยวจะตั้งกล้องทิ้งไว้ให้นางแล้วให้นางมาทำเอง
ให้ดูก่อน นี่นะคะเห็นไหมเห็นไหมกล้องนี้
ยังเหลืออยู่นะ
สำหรับคนกรุงเทพที่แบบ
ใช่
หอยขมมันอาจจะหายากกว่าหอยแมงภู่อ่ะ
อืม
ใช่ปะ เอามาใส่แทนได้เลยนะคะรสชาติเหมือนกันเปียบ
ใช่ น้องสูงอยู่แล้ว <laughs> น้องจะเขย่งเท้าทำไมเนี่ย หัวจะพ้น
อ๋อ
หัวจะพ้นจอแล้ว
เดี๋ยวหลุดเฟรม
หลุดเฟรม
ไม่ค่ะ เดี๋ยวรอคุณแม่บ้านมานะน้องเปิลเนาะ
โอเคค่ะ
อร่อยมาก
อร่อยค่ะ
ขออีกคำหนึ่ง
โอเคค่ะ เพราะเดี๋ยวต้องเก็บท้องไว้ไปกินก๋วยเตี๋ยวกับคุณผู้ชายก่อน
คำหนึ่งนะคะ อ่าคุณผู้ชายรออยู่หรือเปล่า
เดี๋ยวนางจะงอน เดี๋ยวนางงอน
นี่นะคะ ขอบคุณค่ะพี่น้อง
สำบายดีพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮามื้อนี้ มากินข้าวเที่ยงนำกันเด้อจ้า กินข้าวเที่ยงเป็นแกงคั่ว หอยแมลงภู่เนาะจ้ามื้อนี้พี่น้องบ้านเฮามา กินนำกันแซ่บๆเด้อมื้อนี้ ใส่ชะอมใส่ใบชะพลู ของแซ่บๆบ้านเฮาทั้งนั้นเลยนี่แต่ว่าบ้านเฮาเวลาเขาเจ้าแกงเขาเจ้าบ่ได้ใส่กะทิเนาะ แต่ว่าคนไทยเขาเจ้าสิใส่กะทิเด้พี่น้อง ชะอมบ้านเฮาเขาเอิ้นว่าผักขา แกงหอยแมลงภู่ใส่ผักขา ชะอมใบชะพลูบ้านเฮาเขาเอิ้นว่า ผักอีเลิศเนาะพี่น้องเนาะ คันเป็นบ้านเฮาเขาเจ้าก็สิแกงอ่อม ใส่ผักอีเลิศ แกงอ่อมหอยใส่ผักอีเลิศ บ้านเฮาหอยแมลงภู่สิบ่มีเพราะว่าหอยแมลงภู่มันเป็นของทะเลเนาะ หอยแมลงภู่มันเป็นของทะเล บ้านเฮาคือสิบ่มีบ้านเฮาคือสิมีแต่หอยจูบ แกงแต่ว่าเขาเจ้าสิบ่แกงใส่กะทิเขาเจ้ากินกะทิกันบ่เป็นเนาะ แซ่บคักขนาดค่ะพี่น้อง มัน ข้น หอยสดสด หอยนี่ตัวใหญ่ๆ เคี้ยวเต็มปากเต็มคำเลยพี่น้องเอ้ย แซ่บแซ่บแต่ว่าเผ็ดไปหน่อยนึงแต่ว่าก็กินได้แซ่บเผ็ดแต่ว่ากินได้เฮ็ดจั่งซี้คิดฮอดบ้านเฮาเนาะพี่น้อง ยามมื้อแลงอันนี้เป็นข้าวเที่ยงแต่บ้านเฮาก็จะ มักแกงหอยยามมื้อแลงเนาะ ขึ้นมาจากท้องไร่ท้องนาจั่งซี้แหม ไปงมหอยมาแล้วก็มาต่อยก้นมันเนาะ แล้วก็มาแกงสู่พ่อสู่แม่กิน จุบกันจุบจับจุบจับ โอ้ย แซ่บ คิดฮอดบ้าน แต่ว่ามันบ่ได้จุบเนาะ หอมผักอีเลิศเด้ เผ็ดอยู่หน่อยนึง บ่เผ็ดหลาย แต่ว่าบ่ค่อยอยากกินเผ็ดปานใด แสบกระเพาะ แต่ก่อนนี่กับข้าวมีแต่พริก บ่เผ็ดบ่แซ่บ ซุมื้อนี้คือสิอายุหลายแล้วเนาะ ใส่ผักหลายๆ บ้านเฮาสิมีอยู่อย่างหนึ่ง นอกจากแกงใส่ผักอีเลิศแล้ว จำได้ นึกขึ้นได้ <coughs> พ่อแม่เพิ่นพาไปเก็บผักขี้ส้มด่างขมแหมพี่น้อง แกงใส่หอย มันสิออกแบบสองรสชาติ เปรี้ยวๆ ขมๆ จักหน่อยแหม เปรี้ยวๆ ขมๆ สองรสชาติ แซ่บอยู่เด้ พี่น้องเอ้ย ที่เว้ามานี่คือเมนูที่ยังน้อยที่ได้กินกัน ใส่ผักหลายๆ บ้านเฮาสิมีอยู่อย่างหนึ่ง นอกจากแกงใส่ผักอีเลิศแล้ว จำได้ นึกขึ้นได้ <coughs> พ่อแม่เพิ่นพาไปเก็บผักขี้ส้มด่างขมแหมพี่น้อง แกงใส่หอย มันสิออกแบบสองรสชาติ เปรี้ยวๆ ขมๆ จักหน่อยแหม เปรี้ยวๆขมๆ สองรสชาติ แซ่บอยู่เด้ พี่น้องเอ้ย ที่เว้ามานี่คือเมนูที่ยังน้อยที่ได้กินกัน ฝากแหน่เด้อพี่น้อง หมู่พวกบ้านเฮากัน คันเห็นแล้ว เห็นคลิปวิดีโอนี้แล้ว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้กันแหน่เด้อจ้า ผู้สาวลาวในกรุงเทพฯ ผู้สาวบ้านโพนทองจ้า กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจเนาะ มือใหม่หาก็หัดเฮ็ดกัน หัดทำยูทูบกัน คนติดตามยังบ่หลาย ขอเพื่อนๆ ที่เห็นคลิป ฝากแหน่ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้กันเนาะ แซ่บค่ะ บ่เหลือเลย เกลี้ยง ข้น ข้นคักพี่น้อง มันหอมกะทิ เผ็ด <laughs> น้ำตาคลอเลย <coughs> โอ้ อิ่ม อิ่ม อิ่มค่ะพี่น้อง อิ่มแล้ว อิ่มแล้ว อิ่มแล้วเด้อจ้า <coughs> สุดท้ายท้ายสุดนี้ก็ฝากพี่น้องบ้านเฮาสู่ผู้สู่คน ผู้ใดที่เลื่อนมาผ่านมาเห็นคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เป็นกำลังแรงใจให้กันแหน่เด้อจ้า สุดท้ายท้ายสุดก็ขอบุญบารมี เทวดาจงปกปักรักษาคุ้มครองเอฟซีสู่ผู้สู่คนให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง คิดสิ่งใดก็ขอให้ได้อย่างที่ปรารถนา สมหวังสมหวังทุกอย่างเด้อจ้า สาธุ